อยากกินพาสต้าแต่ก็คิดถึงข้าวซอย อยากกินโรตี แต่ก็คิดถึงชีสแบบฝรั่ง และธนวานจะบอกว่ามีร้านหนึ่งที่สามารถจะสนุกกับการเลือกท็อปปิ้งเองแบบไม่จำกัดว่าจะเป็นไทยหรือเทศล่ะครับ วันนี้นวันพามาที่ร้านเปิดใหม่ที่ต้องบอกว่าสายฟิวชั่นต้องชอบแน่นอนครับ B Street Food จะน่าสนใจแค่ไหน มีเมนูเด็ดๆอะไรบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนมาที่ร้านเปิดใหม่ครับที่ชื่อว่า B Street Food ครับร้านอ่ะอยู่ย่านกำแพงดินอยู่ใกล้ๆคลองแม่ข่าครับร้านน่ะน่ารักมากนะเพราะว่าร้านเขาให้เราเนี่ย costume อาหารของเราได้แบบ น่าสนใจมากๆครับโดยร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับหยุดวันจันทร์นี่ใครที่สนุกกับการเลือกเส้นเลือกท็อปปิ้งตั้งแต่ของคาวไปจนถึงของหวานเนี่ยต้องถูกใจร้านนี้แน่นอนครับมาดูเมนูที่ได้ลองกันในวันนี้ดีกว่าครับเริ่มต้นจากเมนูแรกครับพาสต้าข้าวซอยฟิวชั่น B Sam Style นี่ <laughs> ชื่อยาวนิดนึงครับแต่เอาง่ายๆครับก็คือให้เรานึกถึงข้าวซอยครับข้าวซอยเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนเส้นเนี่ยเป็นเส้นอิตาเลียนแท้ๆครับเส้นพาสต้าแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกท็อปปิ้งได้ครับไม่ว่าจะเป็น B Sam Pork Slice Seared Beef with Pink Salt Shrimp Paprika อ่านวันชอบจุ้งฮะก็เลยจัด shrimp ครับแซลมอน black pepper แล้วก็ smoked duck leg confit ครับอ่าอันนี้ใครชอบอะไรเลือกนะนะว่านะเลือกจุ้งฮะ <laughs> มาเริ่มต้นที่น้ำซุปครับก็ต้องว่าน้ำซุปเนี่ยมีความเป็นข้าวซอยประยุกต์นิดนึงครับเส้นเนี่ยทำออกมาได้อย่างพอดีครับที่สำคัญจุ้งฮะอ่าตัวโตๆแบบนี้เลยถูกใจสายข้าวซอยแน่นอนครับเมนูถัดมาครับ Green Tea Spinach Noodle Soup ครับอ่าใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับเส้นผักโขมสีเขียวกับน้ำซุปหอมๆเบาๆครับแต่ความพิเศษของเมนูนี้นะว่าเลือกท็อปปิ้งเป็น Seared Beef with Pink Salt ครับ เหมือนมีสเต็กเนื้อโปะหน้ามาบอกเลยว่าสายเนื้อถูกใจแน่นอนครับเลือกความสุกได้ด้วยนะนะว่านะเลือก medium rare ครับประมาณนี้เลยครับนี่ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยสเต็กด้วยจัดเลยครับเมนูนี้แล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับเมนูเด็ดที่จะพลาดไม่ได้ครับ Barbecue Pork Rib with Sriracha Black Sesame Oil ครับต้องบอกว่าซี่โครงเนี่ยเปื่อยกำลังดีนะครับไม่ได้เปื่อยจนเกินไปด้วยครับหอมกลิ่นงาดำแล้วก็ซอสศรีราชาครับนี่หรือใครจะกินแบบดั้งเดิมแบบไม่จิ้มอะไรนี่ก็อร่อยครับใครเป็นสายบาร์บีคิวใครเป็นสายซี่โครงย่างเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับมาต่อกันที่ของหวานเลยดีกว่าครับนี่ของหวานมีสองเมนูแนะนำนะไทยโรตี four cheese with fruit ครับ ให้นึกภาพตามนะว่าโรตีกรอบๆครับท็อปปิ้งด้วยชีสสี่แบบและผลไม้ที่เสิร์ฟมาพร้อมกันคือสตรอเบอรี่ครับ เออมันเข้ากันแบบบอกไม่ถูกนะทุกคนเนี่ยเป็นเมนูที่ต้องสั่งครับแนะนำเลยหรือถ้าใครชอบแพนเค้กครับลองสั่งดูนะเขาจะเสิร์ฟแพนเค้กมาพร้อมกับไอศครีมครับแล้วก็มีมะพร้าวมีมะม่วงอะโวคาโดบลูเบอรี่สตรอเบอรี่เรียกได้ว่า ฉ่ำๆเลยครับท็อปปิ้งด้วยน้ำผึ้งหอมๆเมนูนี้ทั้งอร่อยทั้งสุขภาพเลยครับเอาละครับสรุปเลยดีกว่าร้านนี้เหมาะกับคนที่ชอบอะไรแปลกใหม่ชอบสนุกในการเลือกและที่สำคัญชอบอาหารที่เป็น fusion food ครับถ้าทั้งหมดที่นวันพูดคือสไตล์ของคุณนะคุณต้องแวะไปที่ B Street Food ครับอ่ะใครไปเที่ยวคลองแม่ข่าแวะไปเลยครับ <laughs> อยู่ใกล้กันมากเดินไปนิดเดียวถึงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ